อย่างไรก็ตามเรื่องการเปิดโรงเรียนก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกประเทศทั่วโลกในสถานการณ์โควิดให้ความสำคัญนะคะและได้มีการพิจารณาและการเตรียมการอย่างรอบคอบในวันนี้จะขออนุญาตนำเสนอทางด้านการสาธารณสุขนะคะที่เราทำงานร่วมกันกับทางกระทรวงศึกษาธิการว่าเมื่อถึงระยะเวลาที่มีความ จำเป็นจะต้องเปิดโรงเรียนควรจะต้องมีการเตรียมการและเตรียมความพร้อมอย่างไรปกติแล้วก่อนเปิดเทอมเนี่ยทางโรงเรียนจะต้องมีการเตรียมการก่อนเปิดเทอมเสมอนะคะแต่ในปีนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ทำงานร่วมกันว่าการเตรียมการก่อนเปิดเทอมครั้งนี้คงจะต้องใช้เวลามากกว่าทุกเทอมการศึกษาที่ผ่านมาและจะต้องทำความเข้าใจร่วมกันเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าสถานการณ์ความเสี่ยงการระบาดของโรคและความพร้อมของทางโรงเรียนศักยภาพทรัพยากรต่างๆที่เราจะต้องทำการจัดการให้พร้อมนะคะการพร้อมของคุณครูปกติเมื่อก่อนคุณครูก็มาดูว่าจะเข้าชั้นเรียนไหนแบ่งชั้นเรียนกันยังไงแต่วันนี้คุณครูต้องมาเตรียมความพร้อมว่าตนเองจะป้องกันโรคยังไงแล้วตัวเองต้องดูแลลูกศิษย์ ให้ป้องกันโรคได้ด้วยนะคะ อันที่หนึ่งก็คือการคัดกรองเพราะว่าก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่พื้นที่ของโรงเรียนต้องมีจุดคัดกรองต้องมีการออกแบบวางแผนพื้นที่นะคะก็จะเหมือนกับสถานประกอบกิจการอื่นๆที่เราเห็นอันนี้ต้องวางแผนล่วงหน้าแต่ละโรงเรียนก็ต้องไปดูตามพื้นที่ของตัวเองว่าจะออกแบบตรงจุดอย่างนี้ยังไงขนาดโรงเรียนก็ไม่เท่ากัน โรงเรียน100 200กับโรงเรียน 1,000 คนของนักเรียนเนี่ยท่านจะดำเนินการเรื่องจุดคัดกรองของเด็กโดยเฉพาะการวัดไข้นะคะก่อนเข้าสู่โรงเรียนส่วนที่2ตอนนี้ก็จะเริ่มท้าทายเราละค่ะเด็กๆต้องสวมหน้ากากตลอดระยะเวลาโดยเฉพาะเด็กโตเด็กช่วงชั้นทุกช่วงชั้นนะคะที่จะต้องใช้หน้ากากผ้าตลอดเวลาขณะที่ อยู่ในโรงเรียนนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นชั่วโมงแนะนำแทนที่จะแนะนำแค่เรื่องการเรียนการสอนอย่างเดียวจะต้องแนะนำเด็กๆด้วยว่าเขาใส่หน้ากากยังไงนะคะแล้วถ้าอยู่ในห้องเรียนเขาต้องไม่ถอดหน้ากากโดยเฉพาะการใช้พื้นที่ในโรงเรียนร่วมกันนะคะประเด็นที่3ก็เป็นอันที่โรงเรียนน่าจะมีความพร้อมค่อนข้างสูงค่ะว่าต้องมีจุดที่เด็กๆจะสามารถทำความสะอาดจริงๆแล้วจะต้องความสะอาดตั้งแต่จุดที่เข้าโรงเรียน ท่านต้องนึกว่าเขาออกจากบ้านนะคะพร้อมมาถึงโรงเรียนตรวจคัดกรองเสร็จสิ่งแรกที่เด็กควรทำก่อนเข้าสู่พื้นที่อื่นของโรงเรียนคือล้างมือค่ะตอนนี้ต้องเริ่มทำเส้นทางแล้วนะคะทำไงลูกศิษย์จะไปที่จุดที่เขาล้างมือสะอาดแล้วถึงจะเข้าไป ในแต่ละชั้นเรียนตรงนี้ก็จะมาสู่ข้อที่4ซึ่งจะต้องเริ่มการออกแบบเรื่องระยะห่าง ตรงนี้มีหลายรูปแบบมากนะคะถ้าท่านเป็นโรงเรียนขนาดเล็กจำนวนเด็กต่อชั้นเรียนเนี่ยทำระยะห่างในห้องเรียนได้อยู่แล้วถัดไปค่ะในข้อที่5นะคะอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่โดยปกติก่อนโรงเรียนเปิดเทอมก็ต้องมีการทำความสะอาดอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ต้องยิ่งเน้นนะคะเรื่องของพื้นผิวสัมผัสต่างๆ เมื่อก่อนเราเป็นนักเรียนก็ทำความสะอาดวันละครั้งเดียวตอนเย็นใช่ไหมคะก่อนกลับบ้าน แต่ตอนนี้จะต้องออกแบบในเรื่องการทำความสะอาดในพื้นผิวสัมผัสต่างๆ ก่อนเปิดเทอมทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อย ทุกวัน จุดที่เป็นจุดสัมผัสสำคัญ ก็จะต้องมีกระบวนการของการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะ สุดท้ายก็คือเรื่องความแออัดค่ะ ตอนนี้คงมีหลายกิจกรรมที่ไม่สามารถจัดได้ เช่นแข่งกีฬาสีโรงเรียน ยกตัวอย่างนะคะ กิจกรรมอะไรที่มันจะเกิดการรวมกลุ่มและเข้าไปสัมผัสกันใกล้ชิดของเด็ก ก็อาจจะต้องลดหรืองดไปก่อนนะคะ ก็คงให้เขาสามารถมี ห้องมีชั่วโมงเรียนรู้ มีกิจกรรมตามกลุ่มวัยของเขาได้อย่างพอเหมาะนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางหลักที่จะมีการดำเนินการร่วมกันในการเตรียมความพร้อมในทุกระดับรวมในศูนย์ที่เป็นการดูแลเด็กในแต่ละระดับนะคะ ส่วน มาตรการว่าจะเปิดได้อย่างไรนั้นก็จะต้องมีการพูดคุยกันอย่างรอบคอบ นะคะ แล้วก็จะดำเนินการอย่างนี้แต่อยากเรียนฝากท่านคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ค่ะ ว่าอันที่หนึ่งก็ไม่อยากให้กังวลใจมาก เดี๋ยวลูกๆจะได้กลับไปโรงเรียนแล้วค่ะ ท่านก็มีภารกิจของท่านนะคะ อันที่สองก็คือตอนนี้ท่านก็อาจจะต้องเริ่มพูดคุยกับลูกๆ เตรียมความพร้อมว่าถ้ากลับไปโรงเรียนเนี่ยอะไรที่เขาควรทำนะคะในแต่ละวัน อันที่สามก็คือร่วมมือสร้างการสื่อสารร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนะคะ ถ้ามีความเสี่ยงหรือเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เราคุยกันเช่นมีอุบัติเหตุใช่ไหมคะเราคุยกันเรื่องความเสี่ยงตอนนี้ท่านต้องคุยกันแล้วค่ะ กับคุณครูมีช่องทางสื่อสารกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นความเสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะ และโรงเรียนต้องทำงานร่วมกับทางหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะทำให้เราลงไปช่วยสนับสนุนกระบวนการการจัดการเรียนรู้ของเด็ก โดยมีหลักมาตรฐานในเรื่องทางด้านสาธารณสุข ช่วยสนับสนุนการจัดการนี้อย่างพร้อมเพรียงนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ในวันนี้ขอบคุณค่ะ